สำหรับข้อที่ 44 นะครับเขาบอกว่าจากรูปเนี่ยกำหนดให้ AB เท่ากับ CD และ AC มันเท่ากับ BD ถูกไหม BCD เขาบอกว่าเท่ากับ 120 องศา พี่ขอใส่ค่านี้เข้าไปก่อน BCD นะครับ ตรงนี้เนี่ย 120 องศา แล้วเขาถามหาว่า ABC เนี่ยมันมีขนาด เท่าไหร่นะ ข้อนี้นะ ถ้าสมมติแบบน้องไม่ชัวร์หรือไม่แม่นทฤษฎีนะครับ สับสนแน่นอนถูกไหมเฮ้ยมันเท่ากันจริงเหรอ มันเท่ากันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราแม่นทฤษฎีน้องดูรูปนี้นะครับ มันเป็นยังไงครับ สัญลักษณ์อย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีขนาดเท่ากันถูกไหมโจทย์กำหนดมาแล้วนี่ AB เท่ากับ CD AC เท่ากับ BD ครับ แล้วน้องดูครับ BC เนี่ยมันเป็นด้านร่วมกันถูกไหมแสดงว่าด้านนี้เนี่ยมันก็ต้องเท่ากันนะครับ มันเท่ากันทั้ง 3 ด้าน แสดงว่าเจ้าสามเหลี่ยม ABC และอะไรครับ สามเหลี่ยม BCD นะ มันเป็นยังไงกันเอ่ย มันเท่ากันทุกประการนะครับ เท่ากันทุกประการ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ BCD มันเท่ากับ 120 องศา ไอ้ ABC เนี่ยมันก็ต้องมีขนาดเท่าไหร่ครับ เท่ากันถูกไหม นั่นคือ 120 องศานะครับ ข้อนี้ไม่ต้องเสียเวลาในการคิดอะไรเยอะเลย 44 ตอบ 3